เธอคือเทวดาเทวดา
พี่โม
นั่น เป็นอะไรอะสำลี ทำท่าตกใจเหมือนกับเห็นผีอะ
แล้วมาได้ไงอะคะ
ตามกลิ่นมา
กลิ่นอะไรอะ
กลิ่นธูป <laughs> จะบ้าเหรอก็ถามทางเขามา
ถามใครอะ
เจ้าที่มั้ง
เจ้าที่ด้วยเหรอ
<laughs> นี่ก็ถามทางคนแถวนี้สิ ก็ คิดถึงไงก็เลยอยากมาเยี่ยม แล้ว สำลีไม่ไปไหนเหรอ ที่ชอบที่ชอบอะ
ไม่ชอบไม่ไปด้วยสำเลียงเด็กอะไม่เอาไม่ไปอะ
ไอ้สำลี แกคุยกับใครวะ
ก็คุยกับ
เทวดาออกมาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นกวงเย็นตัดเฮ้ย สัมพันธ์ให้ขาดไม่ต้องเห็นหน้ากันอีกต่อไปเลย
เทวดาก็ไม่ใช่กิ๊กแก
สมองก็ขอสักทีเนี่ยมึงคุยกับเทวดากันได้ยังไงดูกูนี่ต้องสุภาพหน่อยเข้าใจไหม เทวดาจ๋า มามาเดี๋ยวอ้วนจะจับ หมายถึงว่าจับตาดูให้รู้ว่าเทวดายังอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
จะบ้าเหรอใครจะออกไปให้แกจับอ่ะ
โกตันผมว่าเอาวิธีจับแบบนี้ไปจับอย่างอื่นดีกว่านะครับเอ่อพี่จอร์จครับ
ฮะ
พอจะมีวิธีไหนบ้างอะพี่ที่แบบว่าจะเรียกเทวดาออกมาได้ครับ
ไป
ทำไมอ่ะ
แบบนี้มันต้องใช้ไม้ตาย เทวดาครับขอร้องนะครับขอร้องออกมาเถอะนะครับถ้าเกิดเทวดาไม่ออกนะจอร์จจะแก้ผ้าโชว์เลย
เฮ้ยอยากแก้ไม่ได้อยากดู
เทวดา สงสัยท่านเทวดาคงเบื่อลำแก้หมดแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรจอร์จจะแก้ร่างแทนแล้วกัน
เฮ้ยแก้จากเอวโถยสาธุไม่อยู่ถึงอยู่พวกแกก็ไม่เห็นหรอก
เทวดาไม่ยอมออกมาเลยถ้าอย่างนั้นผมช่วยแก้ด้วยดีกว่า
อยากแก้อยากแก้
หิมะอย่าทำแบบนี้ไม่ดีกวงแก้เองดีกว่า
ไอ้พวกวิถานเลยไอ้อาก็จะแก้จะบ้ากันหรือไงเนี่ย
ใช่พวกนี้จะบ้ากันหรือไงถ้าจะแก้ด้วยพวกขอแก้เป็นคนแรกเลย
อย่าแก้อย่าแก้สาธุต่างหากต้องเป็นคนแก้ไข ปัญหาเรื่องนี้
เอาเอ้ยพอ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  พอเถอะนี่ขนาดพวกเรารวมใจกันแก้ผ้าแล้วนะ เทวดายังไม่ออกมาเลยอะสงสัยท่านคงไม่อยู่แล้วอ่ะ
เออเข้าใจสักที จะได้ไม่ต้องมีคนมาแก้ ปัญหา นอกจากสาธุ
ขับรถได้ก็ไม่บอก
ขับได้ครับแต่ว่ากลัวคนเขาจะมองเข้ามาแล้วตกใจอะสิ
ว่ามีสาวสวยนั่งข้างๆใช่ไหม
ตรงนั้นเหรอมั้งเขาจะตกใจว่าคนขับไม่มีอะสิครับ
เฮ้ย หมายความว่า
อืม
อุ้ยลงไปเลยลงไปเลยลงไปลงไป
โอ้ยคุณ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 ไม่ลงหรอกครับโอ้โหคืนปล่อยคุณขับก็หลงพอดีอ่ะนั่งอย่างเงี้ยคนไม่สังเกตเห็นหรอกครับ แต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนใจอ่ะ จะมานั่งตักแน่นๆของผมก็ได้นะ
เฮ้ยสาธุ
ครับ
ทำไมทางมันเปลี่ยวแบบเนี้ย
เอ้า มันทางเลี่ยงเมืองนี่ครับ
เมืองไหน นี่ นี่มันป่าทั้งนั้นเลยนะ
เฮ้ย จริงด้วย คือแต่ว่าเมื่อก่อนนี้ตอนนี้ผมเคยมาก่อนจะเป็นเทวดา ทางมันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ครับ
เฮ้ย นั่นมันกี่ปีแล้วอะรู้จักทางปะเนี่ย
เมื่อก่อนนะรู้
สาธุ
เดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจแล้วครับ
โอ้ย ขับหลงกันอยู่ได้อะ อารมณ์เสียแล้วนะ กลับเลยกลับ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 
ให้บริษัทไม่หลุมระวังบริษัท
เทวดาไม่อยู่จะทำยังไง
นั่นน่ะเซเทวดาไม่อยู่ละทิ้งหน้าที่ชาวบ้านจะทำยังไง
นั่นน่ะสิเมื่อเทวดาไม่อยู่เราก็ดูแลกันเองก็ได้นี่ครับ
ดูแลกันเอง
โอ้ยกูดไอเดียว่าขอคนแรกเลยเดี๋ยวกูดูแลสำลีเองนะ
กูอย่าไปติดคุกเลยมึงกวงขอดูแลพลอยใสเองแล้วกัน
โอ้โหพอเลยพอเลยครับเสี่ยกวงไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับก็แค่ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแค่แบบว่ารับฟังซึ่งกันและกันนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งเทวดาอีกต่อไป
โอ้โหมารีบบิ้วเลยนะจะทำอะไรไม่ทราบ
ก็แค่พวกเราเนี่ยร่วมมือกันจัดตั้งองค์กรขึ้นมานะครับรับฟังปัญหาแล้วก็ให้คำปรึกษากับเรื่องราวร้องทุกข์ของชาวบ้านแบบประมาณว่าเชื่อมั่นกับพีมะนะครับอะไรประมาณนี้
เมกะโปรเจกต์มากตกลงทำอะไรกันแน่
เนี่ยมะ ตกลงทำอะไรกันแน่เนี่ย
พวกเราเนี่ยนะครับ จะจัดตั้งวิทยุชุมชนของพวกเราเอง
เฮ้ยสายแรกมาด้วย
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
พี่หนูอยากตายค่ะ
งานเข้าแล้วมันใช่เรื่องเล่นๆไหมเนี่ย
หนูอกหักไม่มีใครรักหนูเลยค่ะ
เอออันนี้กวงว่านะอกจะหักหรือเปล่านะกวงไม่อยากรู้กวงอยากรู้อกของหนูนะกี่นิ้ว มารักกับกวงดีกว่า
แต่หนูหนักร้อยแปดสิบห้านะคะ
ยังงั้นกวงมีเพื่อนหล่อซะด้วยดิมึงเลย
เอามึงโยนอะไรมาให้กูเนี่ยอันน้องหนูตื้อป้อยไก่ถ้าน้องอ้วนขนาดนี้ก็ไปออกกำลังกายสิเว้ย ไอ้หมูตาย
คือยิ่งลดก็ยิ่งหิว ยิ่งหิวก็ยิ่งกิน ยิ่งกินก็ยิ่งอ้วน ยิ่งอ้วนก็ยิ่งอยากตายอะค่ะ
อยากตายชีวิตรันทดขนาดนี้ก็สมควรจะอยากตายแล้วเนาะ
ก็ยิ่งเจอพวกแกชีวิตยิ่งกันทดใหญ่เลย
เออเอออันน้องครับเอางี้ อย่าเพิ่งตายนะครับก่อนจะตายเนี่ยฟังเรื่องราวของพี่จอร์จก่อนแล้วกันนะถึงพี่จอร์จเนี่ยจะรูปหล่อขนาดไหนนะแต่ก็ยังไม่สมหวังในความรัก
ส่วนพวงนี้ทั้งหล่อทั้งรวยหวยไม่เล่นเล่นดักกาบหอยแครงนั่นตัวยังเล็กยังน้อย ป่านนี้กวงยังไม่เคยสมหวังในความรักเลย
ส่วนอ้วนนะทั้งหล่อทั้งรวยกับหอยแครงไม่เล่นเล่นแต่หอยแมลงภู่กับกิ๊กเพื่อนเนี่ยนะกูยังไม่สมหวังในความรักเหมือนกันแล้ววะ
เห็นไหมพวกเราทั้งสามคนนะ ถึงยังไงไม่สมหวังในความรักแต่พวกเราเนี่ยก็ไม่เคยคิดฆ่าตัวตายเพราะว่าพวกเรารักตัวเอง
ฮะ ตัวเองรักเขาจริงๆเหรองั้นเขาไม่อยากตายละไปนะจุ๊บจุ๊บ
ที่แท้น้องเขาก็ต้องการให้คนมารักมาเข้าใจมารับฟังเรื่องราวในชีวิตอย่างนั้นพวกเราต้องจัดรายการต่อไปตลอดชีวิตเลยเว้ยฮะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่ๆครับดูสิแค่นี้พวกเราก็ดูแลตัวเองกันได้แล้วเนาะเอออย่างนี้ก็ไม่ต้องพึ่งเทวดาอีกต่อไปเลยสิครับ เออ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา